ก็พบกับ The Phone วันนี้ครับ เรามาพบกับ The Phone Channel แล้ว ปึ๊บ เร็วๆสิครับ จำเป็นแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยหนัก ไอ
Greetings.
ช่างมันเลยไม่รู้ก่อนใจเย็น เราเก่งเราเก่ง พูดว่าเราเก่งครับเราเก่งครับ ใจเย็นๆครับยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว ใช่คนที่เก่งนะ
Start.
โอ้ ความจริงอ่านไปแล้ว
Let's see who goes first.
โอ้โห โชคดี ยังกับ
You're second.
แต่อีกทีมหนึ่ง โอ้โห มาเล่นเก่งได้ไงครับเนี่ย โอ้ไม่ค่อยดีเลย
Double. 6.
นะครับสมรภูมิเราคือตรงนี้ ถ้าเราจะเป็นไม่ได้เนี่ย
Double. 8.
ถ้าเต่าว่าจะแตกตรงนี้อันนี้หน่อยเยอะกว่า
Shield up. 11.
ลองแก้ครับแกล้งลองดูออโต้หน่อย
My turn.
ไม่เธอนะ
Double. 10.
สามช่อง ผมว่า
My turn.
ขอ10ขอ10ครับขอ10จะถล่มไม่ยับ ลูกเต่านี้ไม่ค่อยถนัดผมอะ ผมถนัดลูกเต่าพลังงานนะ ถ้าใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับ โชคดีแบบปาฏิหาริย์ อะไรไม่รู้ได้คอลเลอร์เลยมาจากไหน เมืองนี้ดีถ้าเก่งจริงอะ
Double. 6.
มาทำไมฟะ
You have acquired a fortress. Weaponry deployed.
ดีแล้ว กูเอาแต่บนสีดู เฮ้ยมันใช้ลูกเต่าคิตตี้นะ เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้ ไอ้เมืองนี้ก่อนเมืองนี้ก่อนครับเมืองนี้ครับ น่ะมันไม่ยอมใช้อีก มันต้องเกลียดร่างตัวเองก็บอก ผมไม่รู้
My turn.
แต่ผมมันไม่ยอมอัพหรอก
7.
จะอัพเฉพาะ
Fortune card.
เอาไหม เอา มึงนี้
Select a fortress of choice.
แลกกับมึง นี้ เอาเร็วเร็วคอลเลอร์คอลเลอร์คอลเลอร์ ใช้การ์ดป้องกันเลยใช้การ์ด น่ะไม่ยอมใช้ ชนะแน่
10.
นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละอู้ เก่งว่ะ
11.
หู
Shield up.
แต่ละคนก็เก่งกันนะเนี่ย
11.
โอ้
My turn.
ไม่เธอทำไมไอกาจัง
10.
อ๋อแล้วไม่ได้ทำอะไร ไม่ใช่เมืองเรา โหจริงอ่ะ
Nice. Your fortress has been acquired.
เมืองเก่าแกอ่ะ
Redeployed. 6. 10. My turn.
แต่ละคนเก่งๆไม่มีเมืองเลยเรา
Shield up.
พูดไปก็งั้นแหละ
9.
หู
Double. 2.
หูโหดมากเลยอะนะครับ
7.
ศาสตร์เลยครับไอคนนี้คิดเป็นทำเป็นครับ
My turn.
12ขอ12
Double. 6. Fortune card.
ดีเลการ์ดครับ
My turn.
โข6ขอ6
7.
ไอคอครับ
Do you want to play a shield card? Oh no!
แล้วทุกคนรู้นะครับว่าผมจะพูดอะไร อย่าตอบ ครับ
Fortress has been acquired. Double. 8.
เก่งอะไม่อยากบอกว่าเขาเก่ง
9.
เฮ้ยอันนี้ต้องใช้การดัง
You have acquired a fortress. Weaponry deployed.
เก่งฝ่า
Double. 12. Fortune card.
ถ้าคนนี้เก่งจริง
8.
โอ้โห
My turn.
มาเชิญมาเชิญเอาจริงสักหน่อย
6.
เฮ้ย
Do you want to play a shield card? A shield card has been played. No! 8. Shield upgrade complete.
กินแก่ตัวนี่หว่า
You have acquired a fortress. Weaponry deployed.
นะครับ
9. Shield up. Double. 4. Oh no!
Fortress has been acquired. My turn. Weaponry deployed. 6. Fortune card. Save this for later.
ใช้อันนี้ก่อน ทำไมมือคนนี้มันแรงเยอะจังเลย ครับ งั้นเอง
11.
Jesus Troy
Fortune card.
อย่านะอย่า เลือกมึงดีๆนะ ให้ช่วยไหม ไอ คีโว ไอคอครับ ครับ มันคือคอนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็อันนี้ก็รีวิวแบบ ธรรมดานะครับ ทุกคนก็ดูสแต็กครับ ก็ได้ยากกัน เพลงไม่แน่สูง นะครับ ก็ ตอนนั้นก็พอผ่าน พันเพชรก็ดีครับ เรามาดูอันนี้เลยครับ อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ตรงไหนรู้ไหมครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไปเล่นเกมเหมือนเล่นเกมที่เคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับ เหมือนเล่นเกมแบบว่า ถ้าชนะได้ล้านกว่าในโหมดอะไรสักอย่าง ถ้าในโหมด first class ได้8 ล้านอะไรเกมตู้ครับ เกมตู้ ถ้าเราแพ้ใช่ไหมครับเราก็ยังไงเราก็ได้เงินนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างโคตรมาก ครับ เป็นสิ่งที่โคตรจำเป็นครับ ครับเป็นสิ่งที่จำเป็น แบบ ห้ามขาดนะครับ แต่ว่านะครับไอเดียมันมาจากไหน100% double your first turn โห นี่ไม่คิดเจ็ดอันเนี้ย อ๋ออย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอดูไว้หน่อย ก็จะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี ครับ เพิ่งเข้ามาวันแรกซะด้วย ได้อะไรได้อะไร ได้ S ถึง S บวกแล้ว Premium Ticket นะครับ ได้จริงครับได้จริงของจริงเลย Premium Gacha Ticket Go ดูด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  นะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย E บวก E บวกถึง S บวก หนึ่ง premium ticket ต้องรอนี้ได้ ถ้าเล่นครบ30 วันแค่นี้แหละ เราก็จะรีวิวตัว S card หรือ S บวกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะครับ ใครที่เคยกด Subscribe แล้วให้กดไลค์ครับ อย่ากดผิดนะครับ อย่ากดผิดครับอย่ากดผิดอย่ากดผิดนะครับ อย่าลืมครับอย่าลืมอย่ากดผิดครับ อย่ากดผิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ลาบ๊ายบาย